โอ๊ยปวดแขนจังเลยเนี่ย โห ชาร้าวอีก ใครนะคะที่มีการปวดแขนนะคะ แล้วก็มีร้าวมีชาลงปลายมือนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีแก้กันค่ะ สวัสดีค่ะพิซซ่ามนุษย์ตึง วันนี้นะคะพิซเอาใจคนที่มีอาการปวดชาร้าวลงแขนค่ะ หรือมีอาการชาบริเวณปลายแขนหรือปลายนิ้วมือนะคะ หรือบางคนนะคะรู้สึกว่าแขนไม่มีแรงหรือไม่มีกำลังนะคะ ซึ่งถ้าใครเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีแก้กันค่ะ โดยสาเหตุนะคะที่เกิดอาการชาร้าวลงแขน เกิดจากการที่ตัวเส้นประสาทอะค่ะหรือว่าตัวหลอดเลือดนะคะ ถูกกล้ามเนื้อบริเวณคอแล้วก็หน้าอกนะคะ กดทับค่ะ ส่งผลให้มีอาการชาร้าวตามแนวของเส้นประสาทนะคะ บางรายอาจจะทำให้รู้สึกว่าแขนแบบไม่มีแรงหรือไม่มีกำลังนะคะ บางรายอาจจะมีอาการปวดคอหรือปวดหัวไหล่ร่วมด้วยได้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ตอนขณะยกแขนนะคะ เราจะรู้สึกปวดแขนชาร้าวนะคะ แล้วก็ไม่สามารถยกได้สุดค่ะ ซึ่งกลุ่มอาการเหล่านี้นะคะ เรียกว่า Thoracid outlet syndrome ค่ะ หรือว่ากลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณคอและหน้าอกนะคะ กดทับเส้นประสาทและหลอดเลือดค่ะ ก่อนจะไปดูท่าบริหารนะคะ เรามาเช็คกันก่อนค่ะ ว่าเรามีภาวะของ Thoracid outlet syndrome หรือเปล่า เริ่มแรกนะคะ ให้เรานะคะเหยียดฝ่ามือไปด้านหลังนะคะ และลองดูนะคะว่ามีอาการร้าวชาถึงฝ่ามือหรือปลายมือหรือเปล่านะคะ บางคนทำแค่นี้ก็มีอาการล้าๆแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาดูเพิ่มเติมค่ะ ถ้าสมมติยังไม่มีอาการอะไรนะ ให้เราเอียงศีรษะไปฝั่งตรงข้าม เริ่มมีอาการชาร้าวเพิ่มขึ้นไหม แต่ถ้ารู้สึกว่าปวดมากหรือไม่ไหวแล้วก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่มีอาการอะไรนะคะ ให้เรานะคะหันหน้าไปฝั่งตรงข้ามแบบนี้ค่ะ ก็คือว่าให้เราเอียงคอแล้วก็หันหน้าฝั่งตรงข้าม จากนั้นนะคะ ลองดูนะว่าอาการเพิ่มขึ้นไหม แล้วก็ถ้ายังไม่มีอาการอะไรให้เราเงยศีรษะขึ้นด้วยค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็คือเอียงคอ หันหน้าแล้วก็เงยศีรษะขึ้น แล้วลองดูนะว่าแขนเริ่มล้า เริ่มชา เริ่มปวดมากขึ้นไหม ถ้าใครมีอาการเหล่านี้นะคะ แสดงว่ามีภาวะของ Thoracid outlet syndrome แล้วค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมายืดกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกด้านหน้าค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราเอาแขนที่ต้องการจะยืดนะคะ หรือข้างที่มีปัญหานะ แนบกำแพงแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งให้ตัวนะคะชิดติดกำแพงแบบนี้ ระหว่างที่ทำนะคะ ถ้ารู้สึกมีอาการชามากขึ้นหรือปวดมากขึ้นไม่ไหว ให้เราสามารถลดระดับได้นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าอาการเราเฉยๆละ เราสามารถเพิ่มระดับความสูงได้ เพราะการเพิ่มระดับความสูงอะค่ะ จะช่วยเรียกว่าเพิ่มความตึงที่มากขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่สำคัญนะคะ อยู่ที่ว่าความไหวของเราว่าปวดขนาดไหน ถ้าปวดมากๆนะคะ ไม่ต้องฝืนให้เราลดระดับมาดีกว่าค่ะ แต่ถ้าเราทนไหวก็ตามปกติได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ยืดค้างไว้ค่ะ จำนวน ห้า วินาทีค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะ สามารถทำได้ ห้าถึงสิบ ทีค่ะ อยู่ที่ความไหวของเรานะคะ ท่าที่สองนะคะ เราก็จะมายืดกล้ามเนื้อบริเวณคอด้านหน้าค่ะ เริ่มแรกนะคะ ถ้าเรานั่งเก้าอี้อยู่หรือนั่งอะไรอยู่ก็ตามหาที่จับไว้นะคะ ข้างที่ต้องการจะยืดนะ จากนั้นค่ะ เอนคอแบบนี้นะคะ แล้วก็หันหน้าไปในทิศทางที่ต้องการจะต้องการจะยืดนะคะ ฝั่งที่ต้องการยืดนะ อย่างนี้เลย แล้วก็เงยคอขึ้น แล้วก็ใช้มือนะคะ ดึง ศีรษะลักษณะนี้ค่ะ น่าจะหันไปในทางละสี่สิบห้าองศานะคะ ค้างไว้ค่ะท่านี้ ค้างไว้ห้าวินาทีนะคะ ซึ่งท่านี้นะคะทำทั้งหมดจำนวน ห้าถึงสิบ ทีค่ะ ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อคอด้านหน้าค่ะ ท่าที่สามนะคะ เราจะมาเพิ่มความยืดหยุ่นของเส้นประสาทกันค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ ให้เราตั้งคานแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ให้เราเอาแขนข้างที่ต้องการจะยืดนะ ทำในลักษณะนี้เลยค่ะ นี่เราจะเปิดออกให้สุดนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ไหวหรือว่าระหว่างทำความสูงอะค่ะ สูงแบบเท่านี้แล้วปวดก็พี่แนะนำว่าให้ลดระดับมาเท่าที่เราไหวแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่แบบนี้ก็ได้ แต่อย่างพีชไม่เป็นไรพีชก็จะเปิดสุดได้เลย ซึ่งท่านี้นะคะ ให้ทำทั้งหมดนะคะจำนวน สิบ ทีนะคะ แล้วก็วันหนึ่งนะคะทำจำนวน สี่ เซตค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดแขนชาร้าวหรือแขนไม่มีกำลังนะคะ ก็อย่าลืมนำสามท่าง่ายๆเหล่านี้ไปปฏิบัติกันดูนะคะ และถ้าใครนะคะมีคำถามต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาในเพจพีคลินิกกายภาพบำบัดได้เลยค่ะ และถ้าใครนะคะชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พีชด้วยค่ะ วันนี้พีชต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย